ตรึงตรึงตรึงโอ้ บางละคัน อุ้ย แดด แดดส่องตา ไลฟ์สด Dårlig dekning.
Dårlig dekning.
สวัสดีจ้าแม่เดือน สวัสดีจ้าแม่เดือน บ้าน เต้นก็บ่แล้วดอก เพราะว่าอันเพิ่นสิแม่นดอก เพราะว่าอันเพิ่นสิแม่นเน็ตบ่ดีแหมเดือน ส่งเน็ตบ่ดีแหมเดือน ส่ง เพิ่งได้ออกบ้าน เพิ่งได้ออกบ้าน ไหนยายบ้านละปูกระแดง แม่เดือนนั้น แม่เดือนนั้น โอ้ย เหยียบแฮงค่ะ อันคลื่นจะบ่ค่อยดีดอกจ้า เปิดค่าการมองเห็นแม่เดือน มีคลื่นจะบ่ค่อยดีดอกจ้า เปิดค่าการมองเห็นแม่เดือน มีธุระแม่เดือนก็เฮ็ดโลดเด้อจ้า โอ้ย Hvorfor det?
Det var ikke sånn sist.
เสียงขาดๆ หายๆ โอ้ คลื่นบ่ดี